วันนี้เราจะมาทำไข่เจียวชะอมกันดีกว่านะฮะ ชะอม1 กรัมนะฮะวันนี้25 บาทแพงมาก ไข่ไป4 ฟองค่ะนี่แหละฮะปรุงรสไปเลยจ้า รสดีเดี๋ยวเรามาตีนะฮะตีให้เข้ากันเลยก็ไม่กระเรงกระเรง เดี๋ยวว่าจะเพิ่มปลาร้าไปหน่อยแล้วกันนะฮะ อุ้ย เฮ้ยไข่เจียวชะอมใส่ปลาร้า ได้แล้วนะฮะ ใส่ลงไปเลย ดูความน่ารับประทานนะฮะ ของไข่เจียวชะอมนะฮะ ใส่ปลาร้าด้วยนะฮะสูตรเอาไว้เองค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะจะได้สุกทั่วถึงนะฮะคุณผู้ชมค่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามาปิ้งขนมปังวันนี้เลยนะฮะ นี่ฮะ หลังจากเจียวไข่เสร็จนะฮะ เมนูอะไรคะเนี่ย <laughs> นี่เลยค่ะขนมปังนะฮะแล้วก็ตัดไข่ชะอมเมื่อกี้นะฮะมา ทาบอย่างนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาหั่นกันจ้า นี่เลยฮะหลังจากเราหั่นแล้วนะฮะก็จะเป็นแซนด์วิชอย่างนี้เลยค่ะ พอดีมีดวาวาไม่ค่อยคมนะฮะ อะไรเนี่ยไข่เจียวชะอมใส่น้ำปลาร้านะฮะ แล้วก็มีขนมปังปิ้งนะฮะแล้วตัดเป็นแซนด์วิชแบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะฮะ เรียบร้อยแล้วค่ะนี่นะฮะ <laughs> ใครเคยทำมั่ง เดี๋ยวลองชิมนะฮะ เข้ากันเข้ากันคุณผู้ชม ขนมปังปิ้งแล้วก็ ไปปิ้งบนกระทะเลยนะฮะแล้วก็ ไข่เจียวชะอมใส่น้ำปลาร้าก็ อร่อยมาก อร่อยค่ะ ทานข้าวเลยอ่ะ เนี่ยถ้ามีน้ำพริกกะปินะ ผ่านงานคุณผู้ชม ทำตามได้นะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ